ซองไปมากี่จังหวัดแล้ว ทั่วยังไปมาทั่ว
หืม
ไปมาทั่วประเทศจังหวัดยังทั่วประเทศ ไปหลายๆแห่งอะ
ค่อยเหรอฉันเหรอ
อืม
ไปจากประเทศเลยเหรอ
หมายถึงว่าในลาวเนี่ยไปเที่ยวหลายที่ยัง
อ่า อ่า
ไปไปเที่ยวยอเฮงอ่ะ
여행
เออมันทะ
ไปทั่วเลย
อ่ามี มีที่เที่ยวเยอะไหมเยอะไหมเนี่ย
เออไปไปเที่ยวไปเที่ยวมา คาตาวะสอ
อยู่อยู่ในลาวเหรอ
เออในลาวเออ
มีแค่ที่เดียว
ที่ไหน น้ำตกอะไรเงี้ย
ฮะ
เคยไปแบบน้ำตกอะไรเงี้ยภูเขา
ต่างจังหวัด
เออต่างจังหวัด
อ่า อ่า
เคยไปไหม คัสซอ
เคย อ่า เคย อ่าน้ำตกเหรอ
อืม
น้ำตกยังไม่เคย
ภูเขาเคยไหม